สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดช่อง สาม ประกาศปรับลดองค์กรเลิกจ้างพนักงาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฝ่ายสื่อสารองค์กร บมจ. บี อี ซี World ผู้ประกอบกิจการสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ออกคำชี้แจงกรณีเลิกจ้างพนักงานครั้งสำคัญอีกครั้งเนื่องจากความจำเป็นที่บริษัทจะต้องปรับลดต้นทุนและค่าจ้างและค่าใช้จ่ายของบริษัทที่มีจำนวนมากลงโดยหนึ่งในการดำเนินงานที่สำคัญที่จะสามารถทำให้ต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายต่างๆสามารถลดลงได้บริษัทเล็งเห็นแล้วว่าการปรับขนาดองค์กรให้มีความเหมาะสมสำหรับประกอบธุรกิจของบริษัทที่ขณะนี้เหลือเพียงช่อง สามสิบสาม ดิจิทัลเพียงช่องเดียวเท่านั้นเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องดำเนินการในเวลานี้เพื่อให้องค์กรสามารถขับเคลื่อนต่อไปได้ท่ามกลางสถานการณ์เศรษฐกิจที่ถดถอยและปัจจัยแวดล้อมรวมถึงปัญหาต่างๆที่เผชิญอยู่ในขณะนี้ซึ่งการปรับตัวในครั้งนี้จะทำให้บริษัทสามารถเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงต่อไปด้วยเหตุผลดังกล่าวบริษัทจึงมีความจำเป็นต้องปรับลดและเลิกจ้างพนักงานในทุกส่วนลงซึ่งจะมีผลสิ้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้อย่างไรก็ตามค่าชดเชยและสิทธิประโยชน์ที่พนักงานจะได้รับจากการดำเนินการในครั้งนี้จะเป็นไปตามกฎหมายและอยู่บนหลักของความถูกต้องและเป็นธรรมทุกประการสำหรับการปรับลดพนักงานในครั้งนี้บมจ. บี อี ซี World ตั้งเป้าปรับลดพนักงานลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากพนักงานที่มีอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คนขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ